สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ 84 คาร์รีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ 84 CARCENTER สาขากาญจนาภิเษกหรือศูนย์รวมรถเดอะเบนให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับ 84 คาร์รีวิววันนี้นะคะ แน่นอนว่าวันนี้หยกจะมารีวิวรถที่อยู่ทางด้านขวามือหยกนะคะ นั่นก็คือ TOYOTA COMMUTER นะคะ 3.0 นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2014 นะคะ นี่เห็นภาย ตัวเรือนด้านนอกของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยแต่งแบบ VIP นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังตามหาอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวเขาทางด้านหน้ากันเลยค่ะ โอเคมาถึงด้านหน้าแล้วนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงไฟหน้าก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะคะ ทรงเหลี่ยมๆหน่อยนะคะ สว่างไสวอย่างแน่นอนนะคะ โอเค แล้วก็มาถึงตรงกระจังหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นโครเมียมทั้งชิ้นเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ตาสัญลักษณ์อะไรต่างๆนะคะ ก็มีโครเมียมตกแต่งด้วยโครเมียมอีกเช่นกันนะคะ โอเค แล้วก็คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ โอเค มาดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะ ล้อของเขานะคะก็จะเป็นล้อแม็กที่ลูกค้าเก่านะคะ ตกแต่งมานะคะ แต่มันเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างมากเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ขอบนะคะจะอยู่ที่ขอบ 15 นิ้วนะคะ นี่แล้วก็ดอกยางอะไรอย่างนี้ยังใช้ได้อยู่เลยนะคะ โอเค แล้วก็ตรงกระจกข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก นี่แล้วก็ตรงนี้ตรงขอบอะไรก็คือตกแต่งด้วยสีดำโอเค เดี๋ยวเรามาเปิด ประตูรถให้ดูนะคะ ว่ารอยน็อตจะมีการขันไหมนะคะสำหรับคันนี้ นี่รอยน็อตนะคะ ไม่มีรอยขันนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คนะคะ ยังสภาพสวยงามอยู่เลยนะคะ เป็นรูปทรงกลมเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นหน้าเดิมหลังเดิมนะคะ แล้วก็ย้ำอีกทีด้วยว่าเป็นมือเดียวด้วยนะคะ คุณลูกค้า โอเค มาเปิดประตูนะคะ ประตูข้างก็แค่เปิดนี้แล้วก็เลื่อนไปนะคะ เป็นแบบนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวหยกจะเปิดเม็ดอาร์คตรงนี้ให้ดูนะคะว่ามันเป็นรูปทรงแบบไหน นี่เม็ดอาร์คสวยงามมากนะคะ ด้านบนเห็นไหมลูกค้าไม่มีการหลอกลวงนะคะ ด้านบนก็คือเม็ดอาร์คสวยงามสมบูรณ์ด้วยนะคะ โอเค ขออนุญาตเก็บนะคะ เอา ตัวก็จะเตี้ยๆนะ โอเคเรียบร้อยนะคะ แล้วเวลาปิดประตูก็แค่เลื่อนน้องคนนี้มาอย่างนี้แบบนี้นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะยังใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่มีอะไรผุพังเลยนะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างดีกว่านะคะ นี่มาถึงท้ายรถแล้วนะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นรูปทรงรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟยังติดอยู่นะคะ ไม่มีการเสื่อมเสียอะไรทางนั้นนะคะ แล้วก็ตาสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมอีกเช่นกันนะคะ โอเค เปิดท้ายไหม เปิดท้ายได้ปะ เปิดท้ายได้นะคะคันนี้ เปิดให้ดูเลยนะคะ นี่ เปิดท้ายก็อย่างง่ายดายมากเลยนะคะ เข้ามาดูด้านในเลย ด้านในนี่นะคะคือสวยงามมากลูกค้าเก่าเนี่ยตกแต่งด้วยเป็นพื้นไม้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้าง สภาพยังใช้ได้ดูดีเลยนะคะ ยังแบบว่าถือว่าแบบว่าไม่เก่ามากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็สามารถเก็บของเก็บสัมภาระอะไรต่างๆได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็ลืมบอกนะคะคันนี้ด้านหลังนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนให้ 1 อันนะคะ แล้วก็มีกระจกนะคะ มองด้านหลังด้วยนะคะ ก็คือเพิ่มความสะดวกสบายในการขับมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นทางด้านห้องผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค นี่เปิดประตูฝั่งห้องผู้โดยสารแล้วนะคะ ก่อนจะขึ้นนะคะ เขาก็มีราวจับให้สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็มีราวแบบว่าราวบันไดนะคะ สามารถเหยียบขึ้นไปอย่างนี้ได้เลย นี่สะดวกสบายต่อการนั่งมากๆนะคะ ปิดประตูนิดนึง โอเค เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องนะคะ นี่โอเคสตาร์ทรถเรียบร้อยนะคะโอ้โหบอกเลยว่าแค่สตาร์ทรถนะคะ อ้าวใครเปิดเพลงทิ้งไว้แดนมากโอเคขออนุญาตเบาเสียงนะคะโอเคเบาแล้วเรียบร้อยนะคะโอเคเรามาเริ่มจากสีภายในของเขากันบ้างดีกว่านะคะสีภายในนะคะก็เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆสีน้ำตาลแบบว่าผู้ดีผู้ดีหน่อยแบบ VIP นะคะรถคันนี้คือเหมาะเลยนะคะลูกค้าสำหรับรถรับส่งแบบว่าผู้บริหารอะไรต่างๆก็ได้อยู่นะคะโอเคแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยสีดำนะคะแล้วก็เป็นหนังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เรือนไมล์นะคะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะคะโอเคมาในส่วนของคอนโซลบ้างนะคะคอนโซลก็จะเป็นคอนโซลสีดำแบบนี้นะคะแล้วก็สภาพคือดีเลยนะคะคุณลูกค้าแทบไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะแล้วก็มาในส่วนของ media นะคะก็อย่างที่ได้ยินไปตอนแรกเลยนะคะเพราะว่า บอกเลยว่าเสียงดังฟังชัดมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะก็เครื่องนี้นะคะสามารถฟังวิทยุได้นะคะใส่แผ่น CD ได้ DVD ได้เลยนะคะนี่ทดสอบให้ดูหนึ่งที นี่เห็นไหมได้ยินไหม บอกเลยว่าเครื่องเสียงยังใช้ได้อยู่นะคะแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะนี่แล้วก็ตรงนี้นะคะก็สามารถปรับแอร์ได้นะคะว่าเป็นเบอร์อะไรอะไรต่างๆนะคะนี่แล้วก็ตรงนี้นะคะมีลิ้นชักนะคะวางเศษเหรียญวางอะไรต่างๆนะคะตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นี่ที่ใส่เอกสารอะไรต่างๆคือใหญ่โตมโหฬารมากนะคะคุณลูกค้าโอเคแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะที่พักแขนที่อะไรต่างๆนะคะก็สามารถดึงเบาะอันนี้ขึ้นมาได้นะคะก็สามารถนั่งได้อีกหนึ่งคนเลยแล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือสามารถเก็บของได้นะคะแล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง2แก้วเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารตรงกลางบ้างดีกว่าว่าจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะโอเคเดี๋ยวเราเปิดประตูแล้วก็ไปลองนั่งกันเลยนะคะ นี่เปิดประตูก็ง่ายดายมากลูกค้าไม่มีอะไรผุพังนะคะ โอเคเข้ามาได้เลย นี่เข้ามาแล้วนะคะสีภายในของเขานะคะก็เป็นสีน้ำตาลแบบ VP ทั้งคันเลยนะคะคันนี้ตกแต่งมาได้อย่างสวยงามมากดูหรูมากเลยนะคะแล้วก็เบาะอะไรต่างๆคือเป็นหนังหมดเลยนะคะหนังแล้วก็ด้ายของเขาเนี่ยคือสีเดียวกับเบาะมากสีเดียวกับเบาะเลยนะคะคือแบบสวยงามมากนะคะแล้วก็เบาะเนี่ยไม่มีเบาะไหนเสียหายเลยนะคะคุณลูกค้าเบาะยังแบบว่าสภาพดีใช้ได้เลยนะคะโอเคมาในส่วนของตรงนี้บ้างดีกว่านะคะตรงนี้นะคะก็สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง4แก้วเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็วางแบบว่าทิชชู่หรือว่าวางของวางอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เบาะเนี้ยใช้ได้ดีละนั่งให้ดูเลยก็สามารถนั่งได้อีกนะคะไว้แบบว่ารับส่งผู้โดยสารหรือว่าแบบครอบครัวใหญ่โตมโหฬารก็ใช้คันนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็มาในส่วนของแอร์ด้านบนนะคะแอร์ก็คือยังเย็นฉ่ำๆอยู่เลยนะคะนี่มีถึง3ช่องด้วยกันนะคะถ้าไม่ต้องการก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะคะด้านหลังคือไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ อุ๊ยกดผิดแล้วก็ตรงนี้นะคะนี่เป็นจอแบบนี้ให้เลยนะคะนี่ไฮโซมากมีจอดูหนังดูอะไรด้วยนะคะถ้าจะดูก็ใส่แผ่น CD เสียบกับช่องตะกี้ที่หยกบอกเลยแล้วก็ หนังก็จะเด้งมาในจอนี้เลยนะคะเวลาพับเก็บก็อย่างนี้เลย นี่สะดวกสบายมากนะคะแล้วก็เบาะอันนี้นะคะก็มีที่พักแขนด้วยนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะนี่ตรงนี้นะคะเบาะนี้นะคะก็สามารถพับลงไปได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะพับให้ดูเลย นี่นะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ขึ้นไปแบบนี้เลยเย้ บอกเลยว่าคันนี้กว้างขวางมากเดินเล่นเป็นรันเวย์ยังได้เลยนะคะแล้วก็ด้านหลังเบาะแต่ละอันนะคะก็มีที่วางของวางอะไรต่างๆนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำแบบนี้ด้วยนะคะแล้วแถมยังมีแอร์นะคะครบทุกที่นั่งเลยนะคะคุณลูกค้าคือแบบว่าครบแบบว่าสมบูรณ์มากคันนี้สวยงามมากเดินเล่นให้ดูหนึ่งนะคะ นี่ เห็นไหมว่ามันสามารถเดินได้นี่หยกยืนได้เลยแบบหัวไม่ชนเลยแสดงว่า <laughs> นั่นก็จะได้รู้ว่าหยกจะตัวขนาดไหนนะคะนี่เห็นไหมว่ามันสูงเลยนะลูกค้าหยกยืนอย่างเงี้ยคือแบบว่าหัวยังแบบว่าไม่ชิดเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังเบาะเบอะอะไรก็คือนั่งสบายมากนี่คือแบบนอนได้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงราคาของเขากันเลยค่ะ โอเคจบไปแล้วนะคะกับการรีวิวรถนะคะ TOYOTA COMMUTER นะคะ 3.0 นะคะรถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2014 นะคะแล้วก็ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ 558,000 บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะคะเพราะว่ารถคันนี้นะคะด้านในก็สภาพสวยด้านนอกก็สวยนะคะแล้วก็บรรจุนะคะคนผู้โดยสารนะคะได้ถึง 11 คนเลยนะคะเหมาะมากกับ คนที่กำลังทำอาชีพแบบว่ารับส่งผู้โดยสารหรือว่ารับส่งเด็กนักเรียนนะคะหรือว่ารถครอบครัวก็คือเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะคันนี้ก็คือ แบบใช่เลยนะคะโอเคแล้วก็ทาง 84 คาของเรานะคะก็มีรับประกันนะคะเครื่องรับประกันเกียร์นะคะภายใน 1 ปีนะคะหรืออะไรอื่นๆอีก 1 เดือนนะคะและยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศเลยตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีด้วยเช่นกันนะคะและขนขบวนของแถมมาให้ลูกค้าอย่างคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเช่นเติมน้ำมันเต็มถังนะคะหรือว่าเปลี่ยนถ่ายไส้กรองนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือ แถมให้ลูกค้าไปอย่างฟรีๆเลยนะคะแล้วก็ใครนะคะที่อยากจะติดต่อสอบถามนะคะหรือว่าอยากจะดูรถเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 8844 นะคะ หรือ Line นะคะ @84 CarCenter นะคะ หรือ Facebook นะคะ 84 CarCenter นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ 84 CarCenter Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่า 84 ค่ะจะย้อมแมวหรือว่าอะไร ไม่มีเลยนะคะ รถของเรานะคะ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไฟไหม้จมน้ำคือหายห่วงเลยนะคะ ทางเรารับประกันด้วยนะคะ ถ้าตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะได้ไม่พลาดรถที่ลูกค้ากำลังตามหาอยู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.